ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนศรีเสริมกสิกร เชิญร่วมงานคืนสู่เหย้าชาวแสดขาว
สีเสริมกสิกรบ้านดอนโรงเรียนประถม ฝึกฝนอบรม นักเรียนให้เพียรศึกษา อาชีพ
นับเวลาถอยหลังเหลืออีกไม่นานที่พี่ๆน้องๆศิษย์เก่าศรีเสริมกสิกรจะได้พบปะสังสรรค์กันในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม 2566 ณ ห้องแกนบอลลูน โรงแรมเทวราช เริ่ม 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา รายได้สมทบทุนมาพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ทางชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร จึงขอประชาสัมพันธ์ถึงศิษย์เก่าทุกรุ่น และผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมพบปะสังสรรค์คืนสู่เหย้าชาวแสดขาว
ฝึกฝนอบรม นักเรียนให้เพียรศึกษา
พูดเรื่องเก่าเล่าความหลังสัมผัสอาหารดี ดนตรีไพเราะเพียงโต๊ะละ 4,000 บาท 8 ที่นั่ง สำรองจองโต๊ะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ที่ฝ่ายธุรการ โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกร โทร 054-719-441 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ยึดถือระเบียบธรรมะประชาธิปไตย แสกขาวมีไซวันคู่บ้านนานของเรา